Or will you fucking fight back?
ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง เจ เอ็น พี Channel นะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยน feeling กันมากนะครับผมเราเปิดบอลมาเยอะแล้วของเฟสของนู่นนี่มาเยอะแล้วเรามาลองเปิดของเกมน่ารักน่ารักกันบ้างครับผมนี่ครับ Cookie Kingdom ครับ วันนี้ครับผมจะมาล่า อะไรชื่อไลแลคครับผม นี่เลยครับผมที่มาใหม่ในวันนี้ครับ ว่าผมมีอยู่หนึ่งแสนกว่าเพชรนี้ว่าจะได้สักตัวไหมขอสักตัวก็โอเคแล้วตอนเนี้ย เพราะว่าผมเก็บที่อัพเวลเยอะมาก ทำว่าเยอะเยอะมากเอาจริงเนี่ย ตัวเดียวน่าจะตันได้เลย วันนี้ผมก็ผมก็จะมาล่าครับผม เอา <coughs> นี่ครับอย่างแรกเลยเราลอง สามพัน เพชรแบบ ชิวๆก่อน สามพัน เพชร ไม่ต้องแสดงอีกไป อย่างนี้ก็น่าจะเจ๊งเขาบอกว่าออกสามตัวนี้ดีใช่ไหมโอ้โห ครั้งแรกก็เกลือไปแล้วครับผม ไม่มีเลยครับผมจะสคิปเลยนะถ้าไม่มีอ่ะ แต่ก็ได้เมื่อกี้ได้สี่เศษผมก็ไม่ได้ดู สามพันเพชรเกลือครับผม เราดูต่อไป ไป อ้าวผมติ๊กผิดนี่หว่า โอ้โหเขาบอกว่าพ่อมดตัวตัวที่สามเนี่ยถ้าเป็นสีฟ้านี่เกลือใช่ไหม น่าจะเกลืออีกแล้วครับ โอ้โห หกพันแรกก็ ไม่มีอะไรเลย เราจะสคิปไปเลยครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป ไม่มีไม่ได้เศษด้วย เอาเลยครับสามพันหกพันแล้วครับผม อีกสิบครั้งไป โอ้โห โอ้โห แม่มด มาแบบนี้ ไม่มีสักตัวเลยครับสามครั้งแรก สคิปไปเลย ได้เศษมาโอ้รอบนี้ได้ห้าเศษ ก็ถือว่า ก็ก็แย่นั่นแหละ ต่อไปครับอีกสิบเศษ ไอ้อีกสามพัน ยิบหน่อยแม่มดโอ้โห อย่างนี้ก็ถือว่าแย่นะครับผม ไม่มีอีกแล้ว ก็ผมจะมาเนี่ยนะครับผมผมเปิดเปจ แบบของโมบายมาเยอะแล้วครับผมผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับของ พี ซี ว่า เติมของ พี ซี นะตอนนี้ พี ซี ใน Steam ครับผมมันเปิดให้เล่นฟรีนะ มันสามารถโหลดฟรีได้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูครับผมของเปจของทาง พี ซี นะครับผมว่ามันมีอะไรแตกต่างจาก ของ โมบายบ้าง มาแล้วครับ ตัวแรก ใช่ไหมเนี่ยสมบัติล้ำ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่แล้วครับผมตัวแรกมาแล้วครับผม เรียบร้อย ผมเห็น epic มีอยู่สองนี่ไง ถ้าซับมานี่เฮเลยนะ โอ้เอส เอสเปรสโซ่ ผมยังไม่ได้นางฟ้าทะเลด้วยนะ เนี่ยถ้า เอ้ยไม่ใช่นี่ว่าลาเต้ผมพูดผิด ถ้านางฟ้าทะเลมาด้วยนี่ก็ถือว่า คุ้ม ไม่มีละ โอเค ก็ใช้ไป หมื่นนิดๆครั้งต่อไปลุย โอ้โหมาสองตัว อือหือ ผมจะทำเปสทาง พี ซี แล้วก็ผมอาจจะไปหันตัวกลับไปทางฟีฟ่าด้วยนะครับรวมกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆทาง พี ซี ก่อน ถ้าจะคลิปต่อไปเนี่ยครับผมพอแนะนำเสร็จผมก็จะมาล่าไอคอนทาง พี ซี ว่ามันเกลือเหมือนกับโมบายไหม มาอีกแล้ว โอ้โหรอบนี้มาตัวเดียว แย่นะครับอย่างนี้ อือหือไม่มีครับ สคิปไปเลย เราได้เศษมาอีกสามเศษ ถ้าผมพูดติดๆขัดๆผมขอโทษด้วยนะครับผมบางทีผมไม่ค่อยยังไม่ได้ชินในการทำ YouTube ถ้าผมผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม เมื่อกี้มีไหมผมไม่ได้ดู ไม่น่ามีนะ ไม่น่ามี เศษก็ไม่ได้ครับผมเหลือเก้าหมื่นแล้ว สลับสลับสลับไป โอ้โห ได้ตัวเดียว นางฟ้าก็ไม่มาอ้าวมาครับ ขอสักสองตัวได้ไหม ตัวเดียวครับผม ตัวเดียวขอนางฟ้าทะเลก็ได้นะ จริงๆ เพราะว่าผมอยากได้นางฟ้าทะเลเข้าทีมมากเลย เศษมันม่วง เศษ เศษอีกแล้ว อือหือ มาแล้วครับ นางฟ้าทะเล โอ้โหผมไม่ได้ใช้อ่ะจิ้งจอก แย่แย่สกิปไปเลยครับ ผมไม่ได้ใช้อ่ะจิ้งจอก นี่ผมเพิ่งออกมาตัวเดียวเลยนะ ตัวเดียวเลยนะ โอ้โห น่าจะเกลือ อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไป สคริปต์ไปเลย เรียบร้อย ได้ ได้ห้าเศษ ได้หนึ่งดาวแล้วครับ นี่มันจะได้แค่หนึ่งดาวจริงใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ทำไมพ่อมดสีเขียวไม่มา คนเร็วเหลือเกิน ไม่มีครับ ผมจะสคริปต์เลยนะครับ ได้เศษมาอีกสามเศษ ไหนขอดูอันนี้มาก่อน อัตราออก หนึ่งจุดสี่สี่ศูนย์ นางฟ้าทะเลผมก็ยังไม่มีอ่ะ รสมะม่วงก็ยังไม่มี นี่ด้วย เพียววานิลา มาเลยมากี่กล่องแล้วผมก็ไม่เคยได้ คือมันออกในกล่องนี้ มาสองตัว อืม เรียบร้อยครับ เจ๊ง อีกหนึ่งอัน เราจะสคิปไปเลยครับ ได้มาอีกสามเศษ เข้าไป ลุย โอ้โห นี่ผมได้ระดับ epic มาแค่สองตัวเองนะเนี่ย สามตัว อือหือ เจ๊งครับ สคิปไปเลย ได้มาอีกหกเศษ จะลองเปิด เปิดอันนี้ดูมั่งนะ สักกล่องหนึ่ง ไป อือหือ โอ้โห สกิปเลยครับ ยังไงก็ไม่มี นั่นไง ขอ ขอ ขออีกกล่องแล้วกัน มะม่วง ไป เออ มาแล้วครับผม ขอสามตัวเลย ไม่มาก ขนาดไม่มากกันเนี่ย ปรับตัวเดียวครับ ขอ ขอนางฟ้าทะเลอ่ะ ขอ ขอว่า ขอนางฟ้าทะเลอ่ะ เศษ เศษ โห เศษรัวๆ เศษ นี่นะครับ มาแล้ว เอาตัวที่ผมไม่มีก่อนอ่ะ สักตัวหนึ่ง ขอสักตัว เฮ้ย เพิ่งเคยมาจากนี้เหรอ เดี๋ยวฉันจะนำทาง ใช่ไหมวะ ใช่ นางฟ้าทะเลมาแล้ว เอ้า ไม่ใช่ โอ้พ่อหนุ่ม ผมไม่อยากได้อ่ะ มันอัตราออกเท่ากันไหมอ่ะ นางฟ้าทะเล ศูนย์จุดห้าสี่ ก็น่าจะเท่ากันนะครับ อืม งั้นเอาตัวนี้แล้วกัน ไป ตัวเดียว หนักกว่าเมื่อกี้อีก โอ้โห ไปคลิปเลยครับ น่าจะเจ๊ง นั่นไง เหลือเจ็ดหมื่นแล้วครับ ไป อ้าว มา ขอทั้งสองตัวได้ไหมอ่ะ โอ้ ตัวเดียว โอ้ กว่าผมจะเก็บเพชรได้อะ มันนานนะครับ แบ่งให้ผมหน่อยสักนิดก็ได้ตัวดีๆอ่ะ ไม่ ไม่เอาเศษ อะไรอ่ะ โอ้ ไม่เอา เศษ เศษ มาละ อ้าวยัง ไม่เอาได้ไหมเนี่ย มาแล้วครับ ไป โอ้โห หนักกว่าเดิมอีก โอ้โห เหมือนกับเจ๊ง เหมือนเจ๊งเหมือนเดิมอะไม่มีอะไรต่างกัน เข้าไป นี่เราเพิ่งได้แค่ดาวเดียวเองนะครับ ตัวที่ผมอยากได้ก็ไม่มาสักตัวเลยนะ โอ้โห ได้สองเศษ ขอร้องละ ออกหน่อยเถอะ เพียววานิลาก็ไม่ออก นางฟ้าทะเลก็ไม่ออก ตัวใหม่ก็ไม่ออก โอ้ อย่างนี้ ได้อีกสามเศษ เหลือหกหมื่นแล้วครับ ไป มาแล้วครับ อืม ยิ้มแป้นมาเลย ฮึบ ตัวเดียว อือหือ ตัวเดียวก็ขอตัวดีๆเถอะ โอ้ โอ้โห มาแล้วครับ อ้าวยัง ไม่ใช่ หมากฝรั่ง เรื่องมันตันแล้ว ไอ้ดาวตันแล้ว อือหือ น้องหัวหอม ขออภัยครับ มาแล้ว โอ้ ก็ถือว่าไม่แย่ ดีกว่าได้ตัวอื่นๆ โอเคครับ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันดีไหมเนี่ย ผมมาสุ่มเนี่ย ผมยังไม่ค่อยเห็นคนใช้สักเท่าไหร่ โอเคครับ ต่อไป go อ้าว อย่างนี้สิ มาติดต่อกัน คุยกันง่ายหน่อย ตัวเดียว ก็ถือว่าไม่ ก็ถือ ถือ ทุย ก็ถือว่ายังดีที่มา หนึ่งเศษ อีกหนึ่งเศษ โอ้โห ไปไกล เศษ มาแล้ว พับ อื้อหือ มันม่วง จบแล้วชีวิต จบแล้ว จบแล้ว เศษเศษโอ้โห ขอเพียวมาหน่อยได้ไหมเนี่ย เพียวมาสักตัวก็ยังดี ผมจะไม่เห็นเศษเพียวสักเศษเลย เออ มาติดต่อกัน หีเด้ วู้ อืมโอเค ตัวเดียวอีกแล้ว ก็ดีกว่าไม่มา อ๋อ โอ้โห โคเวอร์ ไป ไป เศษไป ตัว นักสำรวจ ไป ขอเหอะ ขอเหอะ โอ้โห เข้าไลท์ก็ ก็ถือว่าไม่แย่ ไว้ยิงมังกร ดีกว่าไม่ ดีกว่าได้ตัวแย่กว่านี้ เหลือห้าหมื่นครับ ห้าหมื่นนี่เราขึ้นสองดาวยัง ยังเนาะ เพิ่งได้ดาวเดียว ต้องได้อีกตัวหนึ่งดิ คลิปครับ เกลือ ต่อไป ไป อื้อหือ เพราะว่าสองตัวพอมีลุ้นนะ แต่ก็แย่ เหี้ยเหมือนเดิมครับ ไป ไปไกล ต่อไป ไป เออ โอ้โห อีแม่มด กว่าจะยิ้ม ตัวเดียว เจ๊ก็ยังดี ไป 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 มาแล้ว ฮึบ โอเค สวยสวย แจ๋วแจ๋ว สกิปไปเลยครับ หมดแล้ว ต่อไปอีกสี่หมื่นสาม ไป อือหือ ผมขอสกิปเลย ถ้ามาเงี้ย นั่นไง ต่อไป สกิปเลยครับ ห่วย อีกสามหมื่นเจ็ด เออ อืม ดีมาก แม่มด ขอสามตัวได้ไหมในแพ็คเดียวอ่ะ วู้ มาทีละตัว เข้าไปยอชิบหาย ไป อู้กระหาร เศษ เศษ เศษอีก ตัว มาฝรั่ง เศษ เศษ โอเค ตัวสุดท้ายพอดี เออ ตรงนี้ดิ อืมแจ๋วแจ๋ว โอเค ต่อไป go ตัวเดียว ไปไกล โอ้โห รอบนี้โคตรห่วยแตก ต่อไป สองตัว โอ้ วิ เพียวจะเต็มแล้วอ่ะอีกสามเศษ ขอได้ไหมสามเศษเนี่ย ขอเถอะ ถือว่าขอร้อง นางฟ้าทะเลก็ไม่มาเพียวก็ไม่มา ผมเจอในอารีนานางฟ้าทะเลอ่ะ ทำ ทีมผมแพ้ ไป ตัวเดียวก็โอเค โอ้ ไปไปไป มาแล้วครับ แรก โอ้ผมไม่ได้ใช้อะทำไมไม่ออกพวก dark พวกอะไรอย่างนี้อะ โอ้ จบแล้วชีวิต ผม ไป อู้ไปไกล เจ๊ง ไป เจ๊ง ผมจะสุ่มให้เหลือแค่หมื่นเพชรเท่านั้นนะครับผมหมื่นเพชรผมขอเก็บไว้ เผื่อไว้ทำประโยชน์อย่างอื่น ใส่ตัวอื่นคงไม่มาให้เราแล้วล่ะ แล้วเรามาดูกันว่าแสนกับแสนเพชรเนี่ยตีว่าแสนเพชรนะผมเก็บไว้หมื่นหนึ่งแสนแปดพันเพชรเนี่ย มันได้กี่ดาวจะไม่ได้อะไรว่าได้กี่ดาวผมได้ได้ได้มากี่ตัวแล้วก็ไม่รู้ ไป ไป อุ้ยนางฟ้าคนละนางฟ้าไอ้ฟวย โอ้ย มา เออ โอ้ต้องงี้ดิ รอกูด่าก่อนไงถึงจะมา หมดแล้วครับ โอเค เอ่อ ทำอะไรก่อนเดี๋ยววะ ผมก็อยากสุ่มตัวนี้นะ ยังไม่ได้นางฟ้าทะเลเลยอ่ะ ก็เหมือนกันนะเอาไป อีกสองครั้งครับ สองครั้งผมพอละ ผมขอเก็บไว้สักหมื่นเพชร แล้วเรามาดูกันว่า เราได้กี่ดาว ตัวเดียว เลยนะ เวน ไป เกลือ นินจา เอาหน้ากล้าม เศษ เศษ ตัว นักสำรวจ ไป เออ มาอีกตัวแล้วว่ะ สวยงาม เออ แล้วก็หมด ครั้งสุดท้ายครับผม ครั้งสุดท้ายแล้ว ไป โอ้โห ครั้งสุดท้าย ห่วยแตก ปิดฉากดีๆหน่อยก็ได้ โอเคครับผม เราไปดูกันว่าเราได้ทั้งหมดกี่ตัว โอเคครับผม ได้ทั้งหมดสามดาวกับอีกห้าสิบสองเศษ ก็ถือว่า ให้พูดยังไงดีก็ ก็แย่นะ เอาจริงอะ <laughs> ผมหวังไว้สี่ดาวอะเนี่ย โอ้โห โอเคครับผม คลิปหน้าครับผม ผมจะไป present เกี่ยวกับเปสนะครับผมว่า มันเหมือนกับ mobile ตรงไหนหรือยังไง ว่าเป็นการเปิดพงเปิดแพ็ค ผมจะแนะนำว่าตรงไหนมีตรงไหนอะไรดีเหมือนกันไหม แล้วก็รอดูคลิปหน้าครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมหน่อยครับผม ไว้เจอกันครับ See you.
Uh, I'm wild, fucking up the game, get a child. Ratchet like I'm blowing black and miles. Ooh, ooh, wow. Playing games, send it down south.